ท่านผู้ชมครับมีการแจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 12 กันยายน 66 ครับผมพื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรแจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 12 กันยายน 66 ไปชมพร้อมกันเลยครับผม
ท่านผู้ชมครับช่วงวันที่ 7 ถึง 12 กันยายนภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง 60-70% ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 6-8 กันยายนมีฝนฟ้าคะนอง 60-80% ของพื้นที่ครับฝนตกหนักบางแห่ง 9-12 กันยายนฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ครับฝนตกหนักบางแห่งทางตอนบนของภาคครับส่วนทางภาคกลางท่านผู้ชมทางภาคกลาง 6-8 กันยายนฝนฟ้าคะนอง 60-70% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่ง 9-12 กันยายนฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งทางตอนบนของภาคครับส่วนทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 6-12 กันยายนฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ครับตลอดช่วงเลยท่านผู้ชม ส่วนทางภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออก 6-12 กันยายนฝนฟ้าคะนอง 60-70% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วงฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในช่วงวันที่ 10-11 กันยายน 66 ครับส่วนทางคลื่นทะเลนะครับผมทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรได้ครับผมส่วนในวันที่ 9-12 กันยายนอ่าวไทยตอนบนคลื่นจะสูงมากหน่อยครับมากกว่า 2 เมตรได้ครับผมถ้ามีฝนฟ้าคะนองนะครับส่วนทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย 7-12 กันยายนฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งครับคลื่นจะสูงประมาณอยู่ที่ 1-2 เมตรครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรได้ครับผมทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันครับ 6-8 กันยายนฝนฟ้าคะนอง 30-60% ของพื้นที่ 9-12 กันยายนฝนฟ้าคะนอง 60-80% ของพื้นที่ครับฝนตกหนักบางแห่งแล้วก็คลื่นลมทะเลจะสูงประมาณที่ 1-2 เมตรครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรได้ก็ให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยครับผมส่วนเรือเล็กนะครับก็ ส่วนชาวเรือ โอเค เอาละ โอเคท่านผู้ชมก็ระมัดระวังกันด้วยท่านผู้ชมช่วงนี้ก็จะมีฝนตกทั่วไทยนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 12 กันยายน 66 เลยทีเดียวครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะครับสวัสดีครับ โอ้โหท่านผู้ชมตอนนี้ฝนตกเยอะมากเลยครับ พื้นที่ของท่านฝนตกไม่อย่างไรก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผมโอ้โห นะคุณพ่อกำลังอยู่ ที่ครัวไฟกินข้าวอยู่มั้งเนี่ยอ๋อยังกำลังจะกินข้าวอยู่เลย นี่ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในครัวแล้วนะครับคุณแม่ก็กำลังทำน้ำผลไม้กันอยู่นะฮะสวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ